ไม่ตั้งใจมาทีหลัง พลั้งไปไม่ระวังไว้ รู้ก่อนคงจะตัดใจ ไม่รบกวนเธอและเขา ไม่ต้องการแย่งความรัก ที่ไม่ใช่เป็นของเรา ยินดีที่ต้องทนเหงา ดีกว่าเศร้าที่รักเธอ ไม่ผิดที่ใครมันผิดที่ใจ เราเอง ที่ไม่ฟังสมองเอาแต่ยอมหัวใจความรักไม่อนุญาตให้เกินใจสองใจความรักมีเส้นขีดไว้ห้ามเกินคนสองคน เพิ่งรู้เป็นใจที่สามเลยต้องช้ำแบกรับผล ที่ไปแหกกฎรักคน มีเจ้าของ น้ำตาไหลนองหัวใจ ความรักไม่อนุญาตให้เกินใจสองใจความรักมีเส้นขีดไว้ห้ามเกินคนสองคน เพิ่งรู้เป็นใจที่สามเลยต้องช้ำแบกรับผล ที่ไปแหกกฎรักคนมีเจ้าของ น้ำตาไหลนองหัวใจ
สวัสดีครับพี่นัทครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และแขกรับเชิญในช่วง Cover Live ของเราในวันนี้นะคะ พี่นัทปนัดดาเรืองวุฒิค่ะ
ครับนะฮะ
กับซิงเกิลล่าสุดเมื่อสักครู่ด้วย
ความรักไม่อนุญาตวันนี้เป็นไงบ้างครับมา
ใช่ค่ะ
cover acoustic version
สนุกดีค่ะก็แบบว่า ใหม่ทุกอย่างสดใหม่มากค่ะ
ฟึบฟับฟึบฟับ
สดสดสดจริงๆฟุบๆมาก
<laughs> นักดนตรีของ Live@G ทั้งหมดเลยนะครับ
ฟุบ
ก็
เก่งค่ะเก่ง
ผิดพลาดอะไรก็ขอโทษพี่ด้วยนะครับ
ไม่เคย
ดูอ่อยๆนะ ดูเสียงอ่อยๆนะ
มาคือ
ไม่คนนี้ตัวใหญ่ไงเกิดเฟี้ยงอะไรมาโดนหัวผมนี่ผม
เราก็เกรง พี่ก็ว่าพี่ก็เกรงใจเขา
วันนี้มาเป็นแนวแบบอะคูสติกค่ะวิธีการร้องมันแตกต่างกับแบบว่าแบบเต็มๆยังไงบ้างคะพี่นัท
ใช่ค่ะ ก็ปกติแล้วคือถ้าไม่ร้องกับวงเต็มๆก็จะร้องกับอะคูสติกเอ้ยขอโทษร้องกับ
ค่ะ backing track
Backing track
backing track ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันมีข้อจำกัด
อืม
เราจะแถเราจะอะไรมากไม่ได้
เอื้อนอะไรมากไม่ได้
เราจะผิดก็ ก็รู้เลยอ่ะ
มันล็อกไว้แล้วอ่ะ
เออ
เออเออเออ
<laughs> ก็รู้เลยแต่ว่า
เออ เออ
ถ้าอุ๊ยส่งใหญ่แหม
<laughs>
ถ้าอะคูสติกเนี่ย ถ้าเราผิดปุ๊บ
ฮะ
ค่ะ
นักดนตรีก็จะเดือดร้อนไปก็จะต้องคอยตามเรา
อ๋อ อ๋อ
เราผิดได้อะคูสติกผิดได้
แต่เขาก็ตามเราได้ไงก็ยังมีคนคอยตามอยู่นะคะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้ใช่ปะล่ะเอ้ยเมื่อกี้ไม่ผิดเมื่อกี้ไม่ผิด
<laughs> ไม่ผิดไม่ผิด ไม่ผิดไม่ผิด
แต่เมื่อกี้ไม่ผิดเมื่อกี้ไม่ผิดโอ้ต้องบอกว่ากระแสดีมากๆเพลงนี้เป็นยังไงบ้างคะปล่อยมาแล้ว
ก็พี่ชอบมากไม่ใช่ใช่ไหม
<laughs>
คือว่า เริ่มต้นด้วย
ค่ะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะชอบมิวสิกวิดีโอค่ะ
อืมอืม
เออแต่มิวสิกวิดีโอดีจริง
เพราะว่าคือเพลงของเราเนี่ย แนวมาอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ
เออเออ
ๆอืม
แต่ว่ามิวสิกวิดีโอของเราไม่เคยที่จะยาวขนาดนี้มาก่อน
เออ เออ
ใช่
แล้วก็คือเพลงเพลงเดียวเนี่ย
ครับ
มันยาวเป็นหนังสั้นเลยค่ะแบบ
อ่า
เออเอออืม
7-8 นาทีใช่ไหม
ใช่
อืมอืม
แต่ว่ามันมีความแปลกใหม่ตรงที่ว่ามันกลายเป็นเรื่องราวแบบซับซ้อนซ่อนเงื่อน
ใช่ อืม
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็แบบมีความหมายการตีความอะไรที่มันแบบว่า
อืม อืมอืมอืม
อืม
ซับซ้อนขึ้นลึกซึ้ง
ลึกซึ้งอ่ะเออ
ค่ะ
ขึ้น
ใช่ครับผมเออเมื่อกี้พี่นัทตอบว่าเราก็ร้องเพลงประมาณนี้มาอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่ะ
ผมถามหน่อยว่าทำไมพี่นัทถึงชอบที่จะร้องเพลงในความหมายแบบเนี้ยผมอยากรู้มากเลยครับ
อืม
<laughs> เฮ้ยผมถามอะไรผิดไปปะเนี่ย
ไม่เธอต้องคิดอย่างนี้คือบอกว่าถ้าพูดถึงเพลงแบบเนี้ยสไตล์เนี้ย
ฮะ อืมอืม
หนึ่งแบบเพลงความรักแบบ 1 2 3
คือเขาเป็นคน
เออหนึ่ง
อ่ะ
เอ
สองสาม
1 2
อ
อ่ะ
3อ่ะ
คือมันเป็นสิ่งที่คือเขาเรียกว่าไอคอนอะสมมติถ้าตอกย้ำหมายถึงว่าสามารถถ่ายทอดรูปแบบอันนี้ออกมาแล้วแบบว่าคนแบบชอบ
อืม อืม
เหมือนกับแบบว่า คือจริงๆเสียงพี่นัทเขาจะมีความหวานแต่มันแบบเศร้าอยู่ด้วยใน ทั้งหมดอะ
ในโทนเดียวกัน
ขอบคุณมากค่ะว่า
คือเข้าใจใช่ไหมคือสมมติว่าฉันมาลองเงี้ยฉันจะดูแบ๊วๆไงแต่นี่คือเขาแบบว่า
เออเออ
มันเป็น
เดี๋ยวดิ
มีมิติอะ
ไม่มันเป็นพรสวรรค์ไม่มันเป็นพรสวรรค์ของเราสองคนร้องเพลงเศร้าให้แบลได้ร้องเพลง
อืม
อ๋อ
แบลให้เศร้าได้ มันเป็นพรสวรรค์แบบ
ยังไงไม่ใช่
reverse อย่างเงี้ยไง
ไม่ใช่
<laughs>
ใช่
เดี๋ยวให้พี่เขาตอบดีกว่าเออทำไมถึงแบบ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเออ ทำไมถึงชอบร้องเพลงความหมายแบบนี้ครับ
อืม
ก็ถ้าเอาจริงๆเนาะไม่ต้องแบบเซเลบริตี้สวยงามเนาะ
ฮะ
อ่าใช่
ฮะฮะ
ก็แบบว่ามันขายง่ายสุดแล้วค่ะเพลงอกหักอย่างเงี้ย
อ
กืราบค่ะพี่
ม <laughs> อ่ะให้พี่นัทฝากเพลงนี้รวมถึงผลงานที่กำลังจะออกกับแฟนๆหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะก็เพลงนี้นะคะความรักไม่อนุญาตนอกจากดูมิวสิกวิดีโอชอบมิวสิกวิดีโอแล้วนะคะก็ไปโหลดฟังเพลงกันได้ที่ดอกจัน1 2 3 0 0 3 1หรือว่าจะไปโหลดกันที่ iTunes Store ก็ได้นะคะ
ค่ะหรือว่าจะติดตามพี่นัทล่ะคะติดตามทาง
อืม
Facebook หรืออะไรยังไงได้บ้าง
มี IG
อ่
ครับ
อย่างเดียวเลยค่ะ
า
Search คำว่าปนัดดา2465
โอเคทำไมต้อง2465คะพี่
ค่ะ กะแล้วว่าจะต้องถาม
<laughs> ผมอุตส่าห์ไม่ถามนะเมื่อกี้ผมคิดเออไม่เป็นไร
มัน
มานี่
ปล่อยผ่านสักคำถามก็ได้
มันแกแกล้งฉันเหรอ
ไม่ใช่สำหรับผมไง ผมถามไปแล้วไงคำถามหนึ่งเมื่อกี้ไง
อ๋อ
มันเป็นตัวเลขที่เอามาคู่กันแล้วมันดีเฉย
อ๋อโอเคค่ะ
ไม่มีอะไรเกี่ยวกับชีวิตเลย
เอาละค่ะช่วงนี้นะคะมีเพลงพิเศษมาฝากด้วยสำหรับช่วง Cover Live นะคะ
ครับผมอีกหนึ่งเพลง
นั่นก็คือเพลง
อีกสักครั้งค่ะของพี่มิ้นท์มาริวันซึ่งเป็นไอดอลของพี่นัทตั้งแต่เด็กๆจนโต
อื ม ปอไม่รู้จักเหรอ
รู้จักสิครับ
รู้จักพี่มิ้นแล้วรู้จักเพลงอะบอล
<laughs> รู้จัก อ่ะถ้าร้องมาผมอาจจะ
หน้าแบบ หน้าแบบ อย่างเงี้ย
เราปิดเบรกนี้นะคะ ด้วยเพลงพิเศษจากพี่ปนัดดา เรืองวุฒินะคะ กับเพลงของพี่มิ้นท์มาริวันค่ะ อีกสักครั้งค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะยังไม่ได้ร้องเลยไปแล้วเหรอ
เชิญแล้วครับ
จับมือฉันไว้สักหน่อย จับมือฉันไว้ นานๆอย่างที่ฉันเคยได้ไออุ่นนั้น ในวันดีๆของเรา กอดฉันไว้สักหน่อย กอดฉันไว้นานๆอยากจะฟังรอยรักรอยผูกพัน ในวันเก่าๆอีกสักครั้ง แค่ครั้งเดียว ให้เหมือนการรำลาของเรา อีกสักครั้ง ทั้งที่ปวดร้าวทั้งที่ก็รู้ ต้องปล่อยเธอไป อยากให้นึกถึงวันวาน กลับไปคืนวันนั้นใหม่ กลับไปทบทวนถึงความสุขใจ ที่เราเคยมีให้กัน บอกกันว่ารักสักหน่อย ปล่อยให้ใจลืมทุกอย่าง อยากจะทบทวนถึงมันอีกครั้ง แล้วเธอค่อยไป
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี